สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พิเศษสุดๆ เพราะเราจะพาไปเปิดห้องตัวอย่างที่โครงการ Origin ปิ่นเกล้า ห้อง Duplex ที่ใหญ่ที่สุดในโครงการเลยค่ะ แถมวิวสวยอลังการบนชั้น 20 อีกต่างหาก ที่สำคัญคือขายดาวน์ถูกมาก ใครที่กำลังมองหาคอนโดทำเลดี วิวปัง ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ พอเข้ามาในห้องคือว้าวมาก เพดานสูงโปร่งโล่งสบายสุดๆ ทำให้ห้องดูไม่อึดอัดเลยค่ะ การออกแบบก็คือลงตัวมากๆ แบ่งสัดส่วนพื้นที่ใช้สอยได้ดีเยี่ยม ชั้นล่างเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นและครัว เชื่อมต่อกันได้อย่างเป็นสัดส่วน เหมาะกับการใช้ชีวิตของคนยุคใหม่มากค่ะ ส่วนครัวนี่คือถูกใจสายทำอาหารแน่นอนค่ะ เคาน์เตอร์ครัวขนาดใหญ่ มีพื้นที่เตรียมอาหารเยอะ แถมยังมีตู้เก็บของแบบ built-in ที่ช่วยประหยัดพื้นที่ใช้สอยได้อีกด้วย ขึ้นมาชั้นบนจะเป็นส่วนของห้องนอนค่ะ ห้องนอนใหญ่มากๆ สามารถวางเตียง king size ได้สบายๆ แถมยังมี walk-in closet ขนาดใหญ่ที่สาวๆ ต้องกรี๊ดแน่นอนค่ะ และที่ชอบมากๆ อีกอย่างคือวิวจากห้องนี้ค่ะ มองออกไปเห็นวิวเมืองแบบพาโนรามา สวยงามมากๆ ยิ่งตอนกลางคืนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ แสงสีจากตึกรามบ้านช่องสวยจนไม่อยากละสายตาเลย แต่ก็มีข้อเสียเล็กน้อยนะคะ คือโครงการอาจจะไม่ได้อยู่ติดรถไฟฟ้า BTS หรือ MRT โดยตรง แต่ก็มีรถ shuttle bus ของโครงการ คอยให้บริการรับส่งถึงสถานีรถไฟฟ้าทำให้การเดินทางสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ ถ้าถามว่าห้องนี้เหมาะกับใคร เราว่าเหมาะกับคนที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยเยอะๆ ชอบความโปร่งโล่งสบาย และอยากได้วิวสวยๆ ค่ะ หรือถ้าใครที่กำลังมองหาคอนโดเพื่อการลงทุน ห้องนี้ก็น่าสนใจมากๆ เพราะทำเลดี ราคาขายดาวก็ถูก แถมยังสามารถปล่อยเช่าได้ราคาดีอีกด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของห้อง Duplex วิวสวยราคาดีแบบนี้ รีบติดต่อโครงการ Origin ปิ่นเกล้าด่วนเลยนะคะ เพราะห้องแบบนี้มีจำนวนจำกัด ช้าหมดอดแน่นอนค่ะ